ฮัลโหลพี่ผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะผมผม MiRaCleLive นะผมอยู่ใน EP สองของหอผมนะผมคือกูไม่มีคลิปจะลงจริงๆไม่ช่วงนี้ถ้ากูลงคลิป vlog เดินพูดอะไรเงี้ยอยากสื่อสารกูเลยกูเหงาเฮ้ยกูอยู่คนเดียวอ่ะ เออผมจะมาบอกวิธีการอยู่เป็นนะผมคือว่าการที่เราเป็นเด็กหอเนี่ยเราซื้อของมาตุนไว้เยอะดีที่สุดเว้ยเพราะว่า เราไม่ต้องออกไปไหนเนี่ยอย่างผมเนี่ยซื้อแบบมาเยอะมาก ผมจะซื้อพวกขนมซะส่วนมากนะเพราะผมกินขนมเยอะมากเลยนะแต่ละแต่ละวันเนี่ย แล้วก็เปลืองตังค์สัสๆนะผมน้ำอัดลมนะ จริงเยอะเยอะมากเลยนะครับเนี่ยกูกูจับไปกูยังมีอยู่เลยเนี่ยเนี่ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮียถ้าไปจับดูนี่ไม่รู้เลยนะกูซื้อมาเนี่ยเออ มาม่านี่ผมซื้อถ้วยเพราะว่าอะไรรู้ปะไม่ได้อยากกินมันหรอกกูอยากได้ถ้วยมันนะผมเอามาใส่มาม่านะเออ อีกอย่างหนึ่งคือห้องเนี้ยมันไม่มีตู้เย็นเว้ย เราจะแช่อะไรเย็นๆก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องซื้ออะไรพวกนี้มาไอ้ที่นอนอย่าไปไปดูมัน มันแช่ไม่ได้ แล้วก็ถังขยะนะผมในหอไม่มีเขาห้ามทิ้งข้างหลังห้องหลังบ้านเขาห้ามทิ้งผมทิ้งใน ครับผมในเนี่ยนะครับ เออ ส่วนหลังบ้านนะผมไอ้เหี้ยกูนี่ไม่เคยเปิดหลังบ้านเลยนะ อุ้ยเสียงดังอ่ะอุ้ยอุ้ยไฟแม่งจังวะจะจะจะมีถังขยะตรงนั้นแต่กูขี้เกียจเดินนะผมมีแอร์ ลมร้อนมากนะผมเอ้ยเนี่ยถ้าผมตากผ้าตัวนี้นี่แบบกูบอกเลยว่าแห้งเลยฮะ แม่งวังเวงนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเหงานะเว้ยเออพูดดังไม่ค่อยได้ไอ้สัสเดี๋ยวเขามาเคาะประตูห้องกู เออ เออ อะไรอีกการอยู่เป็นของเรานะผมคืออะไรอีกรู้ป่ะ ในนี้นะผม ตู้เสื้อผ้าใช่ป่ะ เราไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเก็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาของมาเก็บไว้ข้างใน เพราะว่าเราไม่มีเสื้อผ้าอยู่แล้วเสื้อผ้านี้ผมไปเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วผมไม่เอามาแขวนแล้วกันให้เพื่อนแขวนไปแล้วกันผมจะเก็บของไว้ข้างล่างนะผมนี่ แล้วแบบไคลแม็กซ์สุดๆของผมนะผมก็ที่อย่างที่ผมบอกว่าผมเอาหน้าจอมาแค่หน้าจอเดียวเพราะว่าหน้าจอนั้นอ่ะมันจะพังแล้วซึ่งมันเป็นแบบหน้าจอที่อยู่กับผมเนี่ยมานานมากน่าจะประมาณสามปีหน้าจอนั้นอ่ะผมก็เลยเออเอาไปเอาไปให้ที่บ้านแล้วกันนะที่บ้านเขาไปเขาจะทำร้านก็ให้เขาเปิด อะไรให้ลูกค้าดูผมก็เลย ได้มาใช้จอเดียวซึ่งมันลำบากมากคนที่จะรู้อ่าคนที่ stream จะรู้ว่าการใช้จอเดียวนี่มันคือลำบากสัสๆเลยนะมันอ่านแชทยากมันจะทำอะไรยากจะแบบ ตอบอะไรเงี้ยยากมากแล้วก็ทำงานค่อนข้างยากสำหรับจอเดียว ผมก็คิดสักพักว่าแต่ว่าผมเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเว้ยก็คืออะไรรู้ป่ะ <laughs> เล่นเกมอยู่ใช่ปะเวลากูจะมองแชทกูต้องเงยหน้าไปมองแชท อ่ะกูจะเล่นเกมกูต้องก้มมา กูเงยหน้าก้มเงยหน้าก้มเงยหน้าก้มก็คือประเด็นอะ คือ รีโมทอะมันเปลี่ยนเป็นช่องแบบเดิมกลับไม่ได้แล้ว <laughs> มันต้องเป็นช่องนี้แล้วมันกลับไปแบบเดิมไม่ได้ไม่รู้กูทำอะไรไม่รู้เหี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นแว่นตานะผมอันนี้คือพระของผมนะ คนที่ดูรีวิวห้องผมเนี่ยจะจะเจอตัวนี้บ่อยมากเพราะว่ามันจะอยู่กับผมมานานมากนะเป็ดตัวนี้เนี่ยผมจะแขวนไว้กับไมค์อันเก่านะเป็นไมค์ที่ติดโต๊ะนะตอนนั้นนะ ก็เลยอ่าพอมาใช้ไมค์หูฟังก็เลยเอาเอามาห้อยไว้การเก็บสายของผมเนี่ยบอกเลยว่าเงียบเงียบมากนะผมคอมก็ เคอะเคอะนะผมก็ยังใช้ได้อยู่นะผม อ่าอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ผมจะ ผิดหวังในหอนี้ก็คือเน็ตอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ครับผม Wi-Fi หอนี้นะผม run อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เค บี นะผม คือคือช้าแบบช้าสัสๆเลยนะผมช้ามากไปถึงเมกเลยครับ แล้วผมเอาตัวนี้มาเพราะว่าคิดว่ามันจะได้ไม่ต้องไปดึงแย่งอะไรกับใครเพราะมันจะดึงไวมากตัวนี้ผมใช้มาสองปีนะแนะนำนะครับตัวนี้นะก็เลยไม่ได้จะไปดึงหอจะไปดึงร้านสเต็กข้างหน้าก็ไม่ได้ไม่รู้จักรหัสเขาอีกก็เลย ไม่เอาดีกว่าก็เลยสมัครเน็ตเองนะผมแล้วก็ ใช้อยู่เป็นสิบเมกนะผมก็เร็วนะสิบเมกก็ถือว่าเร็วนะผมมีอะไรอีกปะ ก็ นี่ใครสอนให้กูขวาแขวนแมสไว้อย่างนี้เนี่ย ตกอีก แล้วก็ ไอสัตว์เอ้ย ไอเชี่ย อุ้ย เสียงอะไร ก็ผมอย่างที่ผมพูดผมอยู่คนเดียวนะครับถ้าผมเปิดไฟเนี่ยทุกคนข้างนอกจะเห็นผมแต่ถ้าผมปิดไฟเนี่ยจะไม่มีใครเห็นผม อ่าผมก็ได้ไปซื้อน้ำมาสองแพ็คจากร้านข้างหน้านี้ร้านสเต็กนะผมก็แกมี Wi-Fi นะแต่ผมไม่กล้าเดินไปขอแกเพราะว่า เดี๋ยวผมสักวันจะไปนั่งกินแล้วก็จะไปถาม Wi-Fi แกนะผมเออ สักวันนะเดี๋ยวกูเอา Wi-Fi มาให้ได้นะผมร้านสเต็กร้านนี้ร้านสเต็กนะข้างหน้าเป็นแบบร้านสุกี้ร้านจิ้มจุ่มนะผม เห็นเงากูด้วย อ่ะก็ก็มีกำมังข้าวหมานะผม <laughs> เป็นถ้วยนะผมเป็นกำมังข้าวหมาผมเองนะผมมีชื่อเขียนติดไว้นะผมเจ้าเอิร์กนะผม เป็นเอ้ยกูเห็นฟิลแล้วเหมือนกูกำลังจะกินข้าวหมาไม่รู้กูเห็นถ้วยแล้ว เตารีดนะผมที่ เคอะเคอะถุงขยะที่วางเกลื่อนแก้วน้ำที่วางเคสกระจก อันนี้เป็น เสื้อผ้าที่ ยังไม่ซัก มาม่าอ่ะมันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันมีอะไรเปลี่ยนอืม ไอสัตว์มีคนขับรถมา ผมหลบไปเขาก่อน อ่ะเนี่ยมันจะเป็นหอที่สูงกว่าไปห้องผมจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะผมผมไม่อยากพูดข้างในนี้เยอะว่ะมันไอเนี่ย มัน อุ้ยเหี้ย คือผมจะไม่ชินระบบไฟมัน โอ้ยผมสังเกตว่ะว่าเวลาผมปิดไฟทุกครั้งคือทีวีมันจะกระพริบเว้ยจริงๆนะอ่ะดูนะ เห็นปะได้ยินเสียงปะปึ๊บ <laughs> สุดจัดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ลำบากสัสๆเลยนะผมคนเล่นเกมจะรู้ว่าเวลาเล่นเกมมันจะสะใจมันจะสนุกมากแต่ว่ามันจะร้องเอ้ยสนุกเว้ยอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ผมทำไม่ได้เพราะว่า ตรงข้ามผมข้างๆผมนี่คือร้านข้าวครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าแกเลิกทำหรือว่าแกพักร้านนะ น่าจะหยุดมั้งผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเปิดประตูไปเปิดหน้าต่างไปสั่งร้านข้าวแกได้เลยเนี่ยเออ มันอยู่ติดกันเลยเว้ยแต่ผมคิดว่ามันมันซับเสียงได้ไม่ค่อยดีว่ะแล้วซึ่งคอมผมอยู่ตรงเนี้ยนะผมผมพูดอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาอยู่เนี่ยเขาทำเขาทำกับข้าวอยู่ประมาณตรงตรงตู้นั้นอยู่ข้างหลังตู้นั้น มันคือแบบ <laughs> เออนะผม ก็เราควรที่จะปรับตัวให้ได้แล้วก็อยู่ให้เป็นนะผมแอร์อันนี้ที่กูเปิดทั้งวันก็ไม่เย็นนะครับเย็นบ้างไม่เย็นบ้างกูก็ไม่เข้าใจว่า อะไรของมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะเมื่อเมื่อตอนเช้าผมเปิดสิบหกองศานะเว้ยอ่ะตอนนี้ผมปรับมาเหลือที่ยี่สิบสองแล้วเพราะว่า มัน มันจะเย็นเกินไปนะแต่ว่าผมเปิดสิบหกทั้งวันแม่งก็ไม่เย็นนะผมมันไม่ได้มันไม่ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะเว้ยถ้าเราปรับสิบหกมันก็คือสิบหกของมันเลยอะมันไม่มีแบบอ่าเย็นแล้วนะมันจะผ่อนไม่ ฝนตก โอ้โห ใช่ปะ เออฝนตก ดูดีดิ โอ้โห สวยๆแต่กูวันนี้ บรรยากาศแบบนี้ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวผมจะไป stream แล้วถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมและสวัสดีขอลาไปก่อนผมบ๊ายบาย